ไม่มีแผ่ว บีมาติกา สาดออร่าความสวยเต็มสิบไม่หัก ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์หลังจากที่อดีตดารานักแสดงมากความสามารถ บีมาติกา ได้เปิดเผยว่าเธอเป็นคนแนะนำให้พีทกันตพรและแก้มบุ๋มปิยาดา รู้จักกัน กลายเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาที่สุดในตอนนี้ จนหลายคนอยากให้สาวบีช่วยทำหน้าที่แม่สื่อให้บ้าง เช่นเดียวกับดาราสาวสวยสายฮา แจ็คกี้ชาคลีน ที่นำพวงมาลัยไปฝากตัวกับพระแม่หวังให้สาวบีช่วยแนะนำคนดีๆให้บ้างเลยทีเดียว ล่าสุดบีได้ออกมาโพสต์ภาพความสวยที่หลายๆคนเห็นแล้วตะลึง ซึ่งต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของบีดูสวยและดูแพงมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ยืนรอพี่อยู่ที่ริมน้ำนะคะ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชมบีกันอย่างไม่ขาดปาก สวยแบบแม่น้ำสั่นสะเทือนค่ะ สวยหุ่นดีมากค่ะน้องบี สวยมากแม่ สวย สวยมาก สวย พระแม่สวยมากพี่บีบี สวยมาก ลุคนี้ดูแพงและสวยมาก ลุคนี้เต็มสิบไม่หักเลยค่ะ